มาต่างจังหวัดทั้งที ล้างหน้า อาบน้ำนอนพักผ่อนให้เต็มที่ดีกว่าเรา อ้าวสำลีฉันล่ะ อ้าว cleansing ฉันนะ อ้าว ลืมเอาสำลีกับ cleansing สวัสดีค่ะสาวๆ เห็นปัญหาเมื่อสักครู่ไปแล้วใช่ไหมคะ ถ้าสาวๆ ได้มาทำความรู้จักกับผลิตภัณฑ์ที่อ้อมนำมารีวิววันนี้ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไปแน่นอนค่ะ กับเจ้าตัวนี้เลย Smooth E Micellar Extra Sensitive Makeup Cleansing Wipe ตัวนี้นะคะผ้าเช็ดเครื่องสำอางสูตรใหม่จากแบรนด์ Smooth E นั่นเองค่ะสำหรับเจ้าตัวนี้นะคะ ดียังไงเวลาเราไปต่างจังหวัดเราก็จะ ลืม cleansing ลืมสำลีลืมนู่นลืมนี่ แต่ถ้ามีเจ้าสิ่งนี้สิ่งเดียวนะคะ ก็จะหมดปัญหาเหล่านี้ไปเลยนะคะผ้าเช็ดเครื่องสำอางสูตรใหม่จาก Smooth E อ่อนโยนแม้ผิวที่แพ้ง่าย แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะเป็นสิวง่ายนะคะ รูปแบบใหม่สูตรอ่อนโยน เนื้อหนานุ่มขนาดใหญ่คุณภาพสูงทำความสะอาดได้แม้คราบเครื่องสำอางที่จัดหนัก ที่สำคัญไม่มีแอลกอฮอล์พาราเบน ซิลิโคนที่อาจก่อให้เกิดการระคายเคืองและการอุดตัน จึงใช้ได้แม้กระทั่งผิวที่บอบบางมีแนวโน้มระคายเคืองง่าย พร้อมเติมความชุ่มชื่นด้วยวิตามินอ e และเลซิติน ได้รับการพัฒนาและทดสอบโดยแพทย์ผิวหนังผ่านการทดสอบว่าปลอดภัยไม่ระคายเคืองแม้แต่รอบดวงตาค่ะ โอ้โห ได้ยินคำเคลมกันมาเยอะแยะแล้วนะคะ คลิปนี้เราจะมารีวิวท้าพิสูจน์กันค่ะ ว่าสิ่งนี้เขาจะสามารถทำได้ตามคำเคลมจริงหรือไม่ มาดูกันดีกว่า เพราะว่าสิ่งสำคัญอยู่ด้านในตัวนี้นะคะ อันนี้บรรจุ 30 แผ่นนะคะ เจ้าสิ่งนี้นะคะขนาดอยู่ที่ 15 คูณ 20 เซนติเมตร โอ้โห ขนาดใหญ่ เนื้อหนานุ่มแล้วก็เหนียว เห็นไหมคะว่าเนื้อเหนียวสามารถมีความยืดหยุ่นได้เลยนะคะ นี่แผ่นใหญ่มากๆเลยนะคะ แล้วก็หนานุ่มมากๆเลย เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าเขาอ่อนโยนจริงหรือเปล่านะคะ เราจะเช็ดเขาเคลมเอาไว้ว่าสามารถเช็ดได้แม้เครื่องสำอางที่จัดหนักวันนี้พี่อ้อมโอ้โห จัดหนักไหมละให้ทายนะคะ ติดขนตาปลอมด้วยให้ดูเมคอัพกันก่อนสำหรับวันนี้นะคะ พี่อ้อมจะเช็ดครึ่งหน้าให้น้องๆดูก่อนนะคะ ขออนุญาตดึงขนตาปลอมออกก่อนนะคะ เสร็จแล้วเราจะมาเช็ดครึ่งหน้าให้สาวๆได้ชมกันค่ะ ไม่มีกลิ่นนะคะ ไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมจริงๆด้วย แล้วก็แผ่นใหญ่ เนื้อเหนียว หนา นุ่ม แต่เราต้องมาดูกันค่ะ ว่าเขาสามารถทำความสะอาดเจ้าเครื่องสำอางที่จัดหนักแบบนี้ได้หรือไม่นะคะ เรามาเช็ดกันนะคะ เห็นไหมคะน้องๆ ดวงตา ไม่ระคายเคืองเลยค่ะน้องๆ แล้วก็ทางแบรนด์เคลมไว้ด้วยนะคะว่าคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ก็สามารถเช็ดได้ ไม่ระคายเคืองคอนแทคเลนส์ไม่ระคายเคืองตาจริงๆ นี่พี่อ้อม เช็ดให้เห็นกันแบบจะๆเลยนะคะ แล้วเนื้อเหนียวไม่บาดหน้าเลยจริงๆ อันนี้พี่อ้อมคือแต่งหน้าโดยใช้ทุกขั้นตอน ทั้ง primer รองพื้น concealer liner ขนตาปลอม แล้วก็โอ้โหเห็นไหมล่ะดวงตาจัดหนักมาก ก็สามารถออกได้โดยง่ายดายแล้วก็ ไม่ต้องใช้น้ำหนักที่แรงเลยอะค่ะน้องๆ และที่สำคัญคือไม่รู้สึกว่าใบหน้าแห้งตึงนะคะ เพราะว่าเขาไม่มี ส่วนผสม ที่ทำให้ผิวหน้าของเราแห้งตึง ที่สำคัญคือมีส่วนผสมของวิตามิน B3 วิตามิน B3 จะช่วยเรื่องความกระจ่างใส แล้วก็ความชุ่มชื่นเหมือนกับเราได้ทำความสะอาดผิวหน้า แล้วก็ บำรุงไปในขั้นตอนเดียวกันด้วยนะคะสำหรับสาวๆที่หน้าแห้งชอบแน่ๆเลยนะคะสำหรับสาวๆที่หน้ามันพี่อ้อมก็คิดว่าชอบเหมือนกันนะ เพราะว่าเขาไม่หลงเหลือความมันติดอยู่บนผิวหน้าของเราเลยนะคะ สมกับคำเคลมของเขาเลยนะคะ สะอาดทันใจไร้สิวไร้ริ้วรอยนะคะ สะอาดทันใจคือสามารถเช็ดเครื่องสำอางออกได้อย่าง รวดเร็วทันใจไม่เสียเวลานะคะ แล้วก็ไร้สิวเพราะอะไรไม่มีสารที่จะตกค้างระคายเคืองแล้วทำให้เกิดสิวไร้ริ้วรอยเพราะอะไรนะคะ เพราะว่านี่เลยเจ้าแผ่นชีทเนี่ยมีความหนานุ่มเหนียวนะคะ เราไม่ต้องใช้น้ำหนักที่แรงจนเกินไปในการเช็ดหน้านะคะ ก็เลยไร้ริ้วรอยแน่นอนค่ะ ให้ชมผิวหน้ากันใกล้ๆนะคะ สองข้าง คุณพระความรู้สึกหลังการใช้งานนะคะ หน้าไม่แห้งตึงเลยนะคะ มีความชุ่มชื่นเหมือนกับเราได้ทำความสะอาดผิวหน้า พร้อมกับการเติมความชุ่มชื่นให้กับผิวของเราอีกด้วยนะคะ เรียกได้ว่าใช้ได้สำหรับสาวผิวแห้งและก็สาวผิวมันเลยค่ะสำหรับสาวๆท่านไหนนะคะ ถ้าต้องการรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ Smooth E ได้ค่ะ www.smoothE.com หรือว่า Facebook/SmoothEThailand ว่าการรีวิวของอ้อมในวันนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับสาวๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าพี่อ้อมนะคะมีผลิตภัณฑ์อะไรใหม่ๆอีกก็จะมารีวิวทดลองท้าพิสูจน์ให้สาวๆได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์นั้นๆกันนะคะสำหรับวันนี้น่าเสียดายเพราะว่าหมดเวลาของสวยได้ไม่ยากแล้วนะคะพี่อ้อมพร้อมสวยได้ไม่ยากพร้อมเจ้า Smooth E ต้องขอลาสาวๆไปก่อนค่ะแล้วพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสวัสดีค่ะ